ISUZU หาดใหญ่ครับสำนักงานใหญ่ควนลังครับ
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้มาดู All New ISUZU D-MAX เกรด S นะครับ แต่งกับชุดแต่ง THUNZER นะครับ เหมือน X Series เลยครับ ชุดแต่งทั้งหมด ออกมาคล้าย X Series นะครับ เรามาดูรายละเอียด รถชุดคันนี้ครับ จัดมาหล่อๆเลยครับ สเปคครับเกรด S ตัวนี้จะเป็นเกรด standard นะครับ เป็นเกรดที่ราคาประหยัดสุดครับ สเกิร์ตด้านหน้ากับสติกเกอร์คาดหน้าครับกระจังหน้าก็จะเป็นสีเทานะครับเกรด S มีสติกเกอร์บนฝากระโปรงเป็นแบบ X Series ครับ ส่วนสเกิร์ตด้านหน้าที่ดูแปลกใหม่ครับ แบบหล่ออีกแบบอีกสไตล์นะครับ จัดมาหล่อๆครับวันนี้พร้อมส่งมอบกันอีกคันครับ สเกิร์ตครับว่าหล่อขนาดไหนครับ เพราะว่าเกรดนี้จะไม่มีไฟตัดหมอก แล้วก็ไฟด้านหน้าก็จะเป็นไฟแบบฮาโลเจนธรรมดาครับ สเกิร์ตด้านหน้าครับ พร้อมสติกเกอร์คาดเขี้ยวสีเทาด้านนะครับ เป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันครับ มาดูสเกิร์ตด้านข้างกันครับ ส่วนสเกิร์ตด้านท้ายกระบะครับ เกรดนี้จะไม่มีกันชนท้ายครับ แต่แต่งเป็นสเกิร์ตด้านท้ายครับที่มาชุดแต่งครับ ถ่ายให้เป็นตัวอย่างนะครับ เผื่อคุณลูกค้าชอบแต่งสไตล์นี้แนวนี้ครับ อันนี้เป็นคันแรกครับ ที่ใช้ชุดแต่งนี้จากโชว์รูม ISUZU หาดใหญ่สำนักงานใหญ่ครับ สติกเกอร์คาดท้ายครับ มาดูซีรีส์ยางด้านหลังกันครับ ลายแม็กจะเป็นสีทองนะครับ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองสี่ห้าสี่ห้า แซด อาร์ สิบแปด นะครับ ล้อหน้าครับ ส่วนสปอยเลอร์ด้านหลังครับ
งั้นขายลงเฟซนะ
มีกันศาสตร์ครับ ส่วน สเปคแคปเป็นสติกเกอร์ธรรมดาครับ ไฟเลี้ยวก็จะแยกกับกระจกมองข้างครับ ล้อด้านหน้าครับ ซีรีส์ยางด้านหน้าก็อยู่ที่ สองสี่ห้า สี่ห้า แซด อาร์ สิบแปด ครับ ใช้แม็กสิบแปด แก้มยางก็อยู่ที่ สี่ห้า ครับ มาดูมุมด้านข้างกันอีกรอบครับ ต่อรอครับจัดเต็มครับที่ ISUZU หาดใหญ่สำนักงานใหญ่ครับ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์ครับ กด Subscribe เพื่อดูคลิปต่อไปครับ ว่าจะมีรถแต่งรุ่นไหนเกรดไหนออกจากโชว์รูม ISUZU หาดใหญ่สำนักงานใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ โฉมด้านหน้าสเกิร์ตครับ พร้อมสติกเกอร์หน้าฝากระโปรงครับ คล้าย xseries นะครับ เป็นตัวเกรด standard นะครับ เป็นตัว S ตัวเริ่มต้น เกรดนี้จะมีทั้งเกียร์ออโต้และอัตโนมัติครับ